มาครับผมตอนนี้เราเก็บเพชรได้ 3,100 เพชรแล้วอีก 25 โลคือการันตีรถตำนานนะครับ มาเปิดกันเลยดีกว่ามา ผมคิดว่าวันนี้น่าจะออกแล้วแหละแต่ไม่รู้จะออกรถอะไรนะฮะ มาลุ้นกัน เฮ้ย มีพลุ สีทอง ท่านผู้ชมคิดว่าจะมาไหมมาลุ้นกันครับ เฮ้ยอุ้ย Bugatti ว้าว ออกแล้วครับ เราหมดไปทั้งหมด170กว่าโลป่ะ ไม่ได้การันตีรอบ2นะครับBugatti Chiron มาแล้วครับ ในที่สุดก็ได้กับเขาสักทีนะ หลังจากที่รอมาตั้งนานนะครับอันนี้ผมเปิดไปทั้งหมด171โล ยังไม่ถึง240นะก็คุ้มอยู่ครับ เดี๋ยวเราเอาแต้มที่เหลือไปแลกนิกสันซีเวีย ได้มาสักทีนะคันนี้งั้นเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยดีกว่านะครับรถลูกรักคันใหม่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับวันนี้เรามีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำนั่นก็คือ Redpotion Game Top Up บริการเติมเกมให้บริการทุกวัน 9 โมงจนถึงตี 2สำหรับตอนนี้ทาง Redpotion รับเติม Racing Master แล้วนะครับเติมถูกเติมไวใช้แค่ UID เท่านั้นช่องทางการชำระง่ายๆมีทั้งธนาคารและ True Money Wallet สนใจเติมเกมทักไปได้ที่เพจ Redpotion หรือว่าลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับรถปกตินะครับเรายังอัพยังไม่ครบเลยนะมี0 ECU นะครับแล้วก็เป็นระดับ4ระดับ3ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมว่าผมหาเพชรมาได้ประมาณ 5,000 กว่าเดี๋ยวจะเอาไปซื้อแพ็คเลยดีกว่านะครับแพ็ค 4,700 4,800 อ่ะเดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อนนะ เป็นแพ็คนี้นะครับกดซื้อไปเลยเพราะเราต้องการอุปกรณ์มาอัพของ อะไรจำนวนมากมาแล้ว จริงๆอ่ะแพ็คนี้ไม่แนะนำให้ซื้อนะถ้าเกิดไม่ด่วนจริงๆนะครับแต่ในวันนี้เราจะมา เล่นลูกรักคันใหม่ก็อัพให้เต็มเลยนะฮะ อัพ 5/5 ไปเลย โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้บูกติของเราก็เป็น 5/5 เรียบร้อยละ0 ECU แรงม้าอยู่ที่ 2,102 แรงม้านะ แล้วก็เร่ง0ถึง100ตั้งแต่2วิ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่239 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็เร่งตั้งแต่100ถึง200ที่ 3.4 วิเท่านั้น คือความเร่งคือเร็วมากๆเลยครับ ในเรื่องของ stat นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ความเร่งเห็นไหมครับ 10.8 ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 8.3 drift มุมแคบก็โอเคอยู่แต่ drift มุมกว้างดีนะครับอยู่ที่ 8.4 แล้วก็เลี้ยว 6.7 อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ stat คันนี้เป็นขับเคลื่อน4ล้อครับ ก็จะเลี้ยวยากนิดนึงนะที่เขาพูดกันว่าทางตรงปีศาจทางโค้งปีโป้เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าจริงหรือเปล่านะสูตรจูนนะครับก็ใช้2 3 2 3 2เนาะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่า อันนี้ผมก็เพิ่งอัพเต็ม 5/5 มานะ ยังไม่รู้นะครับว่ามันจะเร็วแรงขนาดไหนนะครับ ด่านนี้ทางตรงเยอะซะด้วย มาฮะ ออกนำมาเลย
Let's go! Push through the speed limit!
ทางตรงอย่าง นี้บอกได้เลยว่าชอบมากๆ เราเลี้ยวไม่ค่อยได้ครับ โอ้ยลื่นทราย แย่แล้ว อันนี้พลาดจริง ไป ทางตรงอย่างชอบ เล่นค่อนข้างแย่ตอนนี้ แต่ยังไม่มีใครแซงเราได้นะครับตอนนี้ SVJ ที่เป็นเป้าหมายเราก็อยู่อันดับ 4 ตอนนี้
Within our reach.
เดี๋ยวผมขอตั้งหลักสักครู่นะครับ อันนี้เป็นตาแรกที่เราอัพ 25/25 นะ ผมยังไม่ค่อยชินรถนะครับ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันเร็วแรงมากเลย ตอนนั้นผมเล่นก็ประมาณ 3/5 เนาะ โอ้โห รถดื้อ ดื้อจัดเลยอ่ะ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ปัด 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 รถปรับ อุ้ย <laughs> ผมเล่นอะไรเนี่ย เมื่อกี้แบบม้วน ม้วนแล้วก็กลับมาได้นะ แต่เสียจังหวะไปเลยครับ จากที่1 ล่วงมาที่3เลย ตาแรกงงๆอยู่ครับ โอเค ไม่รู้ถ้วยลบหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะฮะ แต่ตานี้บอกตามตรงคือเล่นแย่จริง แบบเลี้ยวเลี้ยวปัดจนแบบ โอ้โห ทำอะไรเนี่ย ได้ถ้วยทั้งหมด 75 ถ้วยครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปตาต่อไปกันต่อดีกว่า แก้มือซะหน่อย สำหรับตานี้ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ผมกดอัดตอนต้นคลิปไม่ทันนะ อันนี้ก็ผ่านมา 19-20% แล้วนะครับ จากการวิ่งมาแป๊บหนึ่งนะ เพิ่งมากดอัดครับ ต้องขอโทษจริงๆ ลืมไปเลยว่าลืมกดอัดนะ <laughs> สำหรับในตานี้ ไปครับ อันนี้ตานี้เรามาแก้มือกัน
You're a natural behind the wheel.
ผมจะไม่พลาดแบบเมื่อกี้ละ ถือว่าออกตัวมาใช้ได้นะ แต่ลืมกดอัดไปนะครับตอนแรก
This pace will seal our win.
โอเค ไปครับผมออกตัว มุมไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยเผลอๆจะไหลติดด้วยซ้ำโอเคตานี้ตั้งใจครับ ตาก่อนหน้านั้นก็หมุนไปแล้วก็ไม่ได้กดอัดบ้าง โอ้ชนไปหนึ่งทีครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไม่ คันหลังเราก็ Chiron Chiron ทั้งนั้นเลยนะฮะ โอ้ทางโค้งนี่ยังไม่ชอบเลย รถเราชอบทางตรงนะ ถ้วยนี่ลบรัวๆเลยครับ การจะรักษาถ้วยแบบ100บวกมันยากเหลือเกิน โอเค ได้ทางตรงมาค่อยหายใจได้หน่อย โอเคครับ อุ๊ย จะถึงเส้นชัยแล้ว เยี่ยม ตานี้ได้ลูกอมมาด้วย เดี๋ยวดูนะว่าถ้วยบวกเท่าไหร่ถึง100หรือเปล่า บวกเยอะอยู่นะ บวกมา103ถ้วยนะครับ บวก16มาครับผมตานี้เป็นตาแถมนะ ตาสุดท้ายครับ ด่านนี้นี่ด่านไหนเนี่ย โค้งเยอะปะเนี่ย โอ้โห เปิด มาทางเลยเนี่ย <laughs> จะว่าตรงก็ไม่ตรงครับ เปิดมาไม่สวยเท่าไหร่นะ ชนแหลกเลย
Now this is the speed you deserve.
โอ้ทางโค้งเยอะจังเลย ชนไปอีกหนึ่งทีครับ ตกมาอยู่ที่4 F8 นำหน้าเราอยู่
Stay on his tail, we'll get him.
อันนี้เป็นตาแถมนะ จากเมื่อกี้เราได้ไปเยอะอยู่ โอ้โห โอ้ทาง ไหลๆเลยครับ
Let's go. Push through the speed limit.
ดีฟ โอ้โห ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน ดิฟเลี้ยงไปครับ อันนี้เราต้องดิฟเหมือนกัน เพราะรถเราเลี้ยวไม่ได้ ขอยังไงก็ได้แต่อย่าหมุนตีลังกา โอเคครับ เข้าเส้นชัยเป็นคนแรกเลย อันนี้เป็นตาแถมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้วยจะบวกเท่าไหร่ เห็นแวบๆน่าจะ 95 ถ้วยปะ ใช่ครับ 95 ถ้วย เอาเป็นว่านะครับ ในวันนี้เราก็มาเล่นเจ้าตัวของ Bugatti นะ ที่เป็นรถระดับแบบ top class ของ class Extreme เลยนะ ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะยืนหนึ่งเลยแหละ เพราะว่า map ส่วนใหญ่เวลาเราแข่งกันอ่ะ มันจะเป็นทางตรงเยอะนะครับ ดังนั้นอ่ะคันนี้ก็เลยเก่งนั่นเองเนาะ โดยรวมก็คือเลี้ยวยากครับ แต่เร็วแรงใช้ได้เลย โอเคผมก็วันนี้เราก็มาเล่นตัวของ Bugatti นะครับ เพิ่งเปิดได้เมื่อวันนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเนาะ โอเคผมก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย บายจ้า